สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนจ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้พามาเก็บผลไม้ค่ะพี่น้อง เก็บผลไม้ไปฝากเพื่อนบ้านค่ะ Ammy กินจนเบื่อเลยค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะเก็บผลไม้สดๆ เลยค่ะ จากต้นนะคะเนาะ สิเอาลูกใหญ่ๆ ให้เพิ่นพี่น้อง เบิ่งค่ะ อันนี้คันเฮาบ่เก็บมันก็จะร่วงลงดิน ถิ่มซื่อๆ พี่น้อง บ้านเพิ่นบ่มีเนาะค่ะเนาะ โอเค สวยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อันนี้คือเป็นแมงแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะไปคัดออกพี่น้อง อันนี้ สวยๆ เดี๋ยวมื้อนี้ Ammy ก็จะพาไปเก็บไอ้นั่นพร้อมพี่น้อง เก็บกระเทียมจ้ะ เก็บกระเทียม เบิ่งค่ะ เนื้อสวยๆ เลย ผลไม้ปลอดสารพิษเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮา ลูกสุกก็มี ลูกบ่ทันสุกก็มีค่ะ ผสมกันไป อันไหนสุกก็กินก่อนพี่น้อง หาลูกโตๆ ก่อน ไหนล่ะ ทางนี้พี่น้องเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ แต่ว่าบ่มีคนถ่ายให้ก็เลยถ่ายเองพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆ ค่ะ เบิ่งค่ะ บ่มีแดด มีก็เลยจะฉวยโอกาส โอ้ย อยากได้สองลูกนี้พี่น้อง จังได๋ล่ะ สิกระโดด เอ้า ว้าย ว้าว สวยมากเลยพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้ว ทางไหนอีกแล้วบัดนี้ ลูกมันแดงๆ มันพี่น้อง สิเอาถึงมาละนั่น โอ้ย มันจิ้วสูงโพด เอาบ่ได้ เอาทางนี้ละพี่น้อง เพีย อ๋อ ลูกนี้เลย อ๋อ หล่น หล่นแล้ว หล่นแล้ว นี่ก็จะเก็บเอาเลย เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วค่ะ อันนี้หล่น แต่ก็สวย พอแล้วพี่น้องมื้อนี้ นี่แหละค่ะ ลูกอะบริคอตค่ะ หรือว่าลูก เขาเอิ้นอีหยัง ลูก โอ้ย เว้าก็บ่ถืกพี่น้อง ลูกบ๊วย ลูกอีหยังของเพิ่นนั่นละ บ้านเฮา แล้วแต่จะเอิ้น นี่ค่ะพี่น้อง จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเก็บกระเทียมกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งต้นมันเหี่ยวเบิดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเสียดายอยู่มีต้นผักหอม อันผักชีพร้อมพี่น้อง Ammy สิเฮ็ดจั่งใดนี่สิถอนได้บ่ ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ก็มีต้นเขาเอิ้นว่าหยังต้นหัวหอมพร้อมพี่น้องขุดเลยเนาะค่ะเนาะ หัวหอมค่ะ ปลูกแบบบ้านๆพี่น้อง อันเฮากินหัวเขาแล้วก็ตัดเอาแกนกลางเขามาปลูกก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้หอมแดงคือกันค่ะพี่น้อง ไอ้สามหัวหน่อยค่ะพี่น้อง พอได้กินค่ะ พอบ่ได้ซื้อเขานิดหน่อย อันนี้แซ่บค่ะพี่น้อง หอมขาวหน่อยนี่ กินกับสลัดเนาะ กินสดๆค่ะพี่น้อง มาเก็บกระเทียมนะคะ เก็บกระเทียมกันเลยบัดนี้ กระเทียมปลูกไว้จักแถว หัวน้อยน้อยพี่น้อง ดินบ่ดีปานใดปีนี้ ถุงมือก็ลืมเอามาพี่น้อง ใส่ข้างนี้ก็บ่ได้ใช้งาน ใส่ละ เป็นหัวให้บ่ เป็นอยู่ค่ะ แต่บ่สวยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วก็ตากแดดค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ Ammy บ่อยากดึงเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่รู้ว่าต้นใดอยู่ มีต้นมีหัวอยู่หม่องใดนะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวสิขุดเลย นี่ต้องไปเฮ็ดพันธุ์ค่ะพี่น้องมันน้อย ไปปลูกฝังไว้ในหม่องชุ่มชื้น เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้า อันนี้ใหญ่อยู่จ้ะ สวยๆอยู่ ข้างล่างนี่บ่ขุดดอกเพราะว่าเดี๋ยวให้ผักหอมผักชีเพิ่นแก่ก่อนค่ะ สองหัว สวยๆอยู่จ้า ใส่ละอัน ใช้อันนี้ขุดดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวมันสิกระทบกระเทือนฮากผักหอม Ammy ขี้ฮ้าย ขี้ฮ้าย แต่ว่ากินได้เนาะพี่น้องเนาะ ขี้ฮ้ายก็ซ่าง เอากลิ่นหอมเขาเอาค่ะ เป็นหยัง เบิดละบ่ ก็จะมีข้างล่างนี่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ขุดเพราะว่ามีต้นผักหอม ผักหอมกำลังเป็นเม็ด บ่ทันได้แก่คักนะคะ เดี๋ยว Ammy จะขุดข้างล่างนี่ลองเบิ่งมันมีบ่ เห็นต้นมันอยู่ มีอยู่จ้ะหน่อยนึง มีอยู่นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็หอมขาวพี่น้องเบิ่ง ต้องฟ้าวกินค่ะ กินของเฮา คันมันเบิดแล้วจะไปซื้อตลาด นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็คือสิได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวคันบ่มีก็สิมาหาเก็บกินใหม่ กระเทียม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงข้างหลังนี่ใต้ต้นกระถินก็เหลือหลายอยู่พี่น้อง นี่พอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นอีก เห็นต้นมันพี่น้อง ก็เลยอยากขุด ใส่หัวหน่อยนึง นี่แหละจ้ะพี่น้อง อ่ะ โอ้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอันนั้น บักอีหยังนี่ ลูกผักชี Ammy กำลังสิแก่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เม็ดงามๆเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย หัวฟูคัก <laughs> เบิ่งเม็ดเขาค่ะพี่น้อง เม็ดสวยๆเลยค่ะ Ammy ก็จะเก็บไปให้มันแห้งคักๆ แห้งคาต้นนี่แหละพี่น้อง แห้งคาต้นแล้วก็สิไปใส่กระปุกไว้ เอามาไว้กินแล้วก็ไว้ปลูกเฮ็ดพันธุ์ปีหน้าเนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายพี่น้องที่มาติดตามรับชมคลิปนำ Ammy เนาะ พาไปเก็บผลไม้แล้วก็พามาเก็บกระเทียมค่ะ นี่แหละค่ะ ได้กระเทียมแล้วก็หัวหอมค่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปแบบบ้านๆ มีหยังก็อยากให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่แหละเนาะ การใช้ชีวิตในต่างแดนจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า